ดินเนอร์วาเลนไทน์นี้เชฟน่านยกหัวใจนี้มาให้
ราวิโอลี่ผักขมซอสครีมเห็ดทรัฟเฟิลนะครับ สีชมพูอมแดงของหัวใจเนี่ยมาจากบีทรูทนะ เราไปทำแป้งพาสต้าเส้นสดกันเลย ใช้แป้งสาลีอเนกประสงค์นะ แล้วก็เนื้อบีทรูทปั่น ไข่ไก่ ปรุงเกลือเล็กน้อยนะครับ ใช้ส้อมคนๆๆจากตรงกลางที่เป็นของเหลวนะ ค่อยๆผสมกับแป้งให้หมด ถึงเวลาออกแรงกันหน่อยแล้วนะครับ นวดไปนะครับให้นึกถึงหน้าคนรักไปด้วยนะ จะได้มีแรงทำต่อ แป้งที่ได้ที่แล้วนะครับ กดแล้วแป้งไม่ติดมือ มีการคืนตัวแบบนี้ ต้องพักแป้ง สามสิบ นาทีนะครับ ใช้ฟิล์มยืดถนอมอาหาร เอ็มแรป ห่อแป้งพาสต้า เนื้อฟิล์มยืดหยุ่นได้ดีนะ แรปคลุมแป้งโดได้มิดชิดเลย จะช่วยทำให้แป้งไม่แห้งและไม่มีกลิ่นรบกวนแป้ง เป็น food grade นะ ใช้กับอาหารได้อย่างปลอดภัย แบ่งแป้งพาสต้าให้เป็นสองก้อนเท่าๆกันนะ ใช้ไม้คลึงแป้งนะ ทบไปทบมาแล้วรีดให้เป็นแผ่นบางแบบนี้ เติมความใส่ใจนะครับ ด้วยไส้ผักขมมอสซาเรลล่าชีส ปิดใจเธอไว้คนเดียวด้วยน้ำเปล่า ความรักของผมมาแล้วนะครับ ปั๊มลงไปเยอะๆเลย ต้มแป้งพาสต้าในน้ำเดือดนะ พอใจลอยขึ้นมาก็สุกแล้ว เสิร์ฟกับซอสครีมเห็ดทรัฟเฟิลนะครับ เสร็จแล้วทำให้ใครกินเนี่ยก็ต้องหลงรักอย่างแน่นอน
Happy Valentine's Day ครับ